สวัสดีจ้า กลับมาพบกับช่อง PORKEHTO เกมเมอร์เลือดใหม่ หัวใจเคเคนะครับวู้เอาละจ้า ตอนนี้เรากลับมาสู่สถานีไซฮาเตะ EP ที่ 3 กันแล้ว เราไม่รอช้าทุกคน เรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะจ้า ใครดูต่อเนื่องกันมาก็ฝากคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะ เอาล่ะ ดีจังเลย ไม่เห็นเจ้าสิ่งนี้เลยนะครับ เอ้ยสิ่งนั้นไม่ใช่สิ่งนี้ <sighs> จะว่าไปเหมือนมีช่องตรวจตั๋วอยู่แถวๆบันไดด้วยสินะครับ เราจะทำยังไงให้ไปตรงนั้นได้กันนะ ไม่มีเบาะแสอะไรเลยนะครับ ก่อนอื่นลองมาสำรวจไปจนถึงชานชาลากันก่อนไหมครับ แต่ว่าก็อยากเข้าไปสำรวจในรถไฟเหมือนกันนะทุกคนเขาเอ้ย เอ๊ะ ตรงนี้ที่เราเคยสำรวจไปแล้วไม่ใช่ไง บัตรพนักงานติดเลือดที่เราสำรวจไปแล้วอะโอเคทุกคน พอเราสำรวจบัตรแล้วเราเจอเหตุการณ์โดยหัวหน้าเฉ่งปุ๊บเราก็ต้องมาดูตรงนี้นิดนึงว่ามีอะไรอีก จะเก็บสะสมตั๋วไม่ได้นะ เดี๋ยวจะโดนหาว่าเจอตัวแล้วฉันกลัวเหรอ เอ๊ะ สุสานที่มีไม้กางเขนเรียงราย ความปรารถนาดิจิทัล สถานที่ที่ถูกทอดทิ้ง ลานประหารแห่งเปลวเพลิงเหรอ อาเร คนที่กำลังสั่นกลัวไม่หยุดที ฉันไม่ใช่แบบนั้น ช่วยยกโทษให้ทีทุกอย่างมันเป็นเพราะฉันไม่ดีเอง อะไรวะเนี่ย มองไม่เห็นอะไรเลยเหรอ รอบนี้เราก็คงต้องลองเข้าฝั่งนี้สินะ ได้ปะ เขาควรต้องการให้มันจงเปิดเหรอ เอ๊ะ อะไรวะเนี่ย โอเค สำรวจแถวๆนี้ก่อนก็แล้วกัน พื้นตรงนี้มันแตกสินะครับ เฮ้ นี่ไง ได้ตั๋วจ้าอะเฮ้ ทุกคนอยู่ดีๆแอดก็วาร์ปเข้ามา What the hell นี่มันขบวนแรกที่เราเข้าหรือเปล่า ไม่รู้ ไม่รู้อีกแล้ว ไม่รู้ แล้วทางนี้ไปได้ปะ ไม่ให้ไปแล้วด้วย เฮ้ย What the hell เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ นั่นมันเรากับทัศนามิหรือเปล่า หลังจากนี้จะเอาไงดีล่ะ ขอโทษนะครับ ผมไม่ได้คิดเรื่องนี้เลย เอาเถอะ เรายังมีเวลาอีกเยอะมาค่อยๆคิดกันดีกว่า นี่มันย้อนไปถึงอดีตไม่ใช่หรอ นั่นสินะครับ ไปแบบไม่มีจุดหมายมันสนุกกว่าเนาะ หมายความว่าไงวะเนี่ยทุกคน นั่นสินะ เอ๊ะ ไม่ว่าจะเป็นที่ไหน ก็ไปด้วยกันเถอะ เอาแล้วไงมันเริ่มเปิดเผยเบื้องหลังอะไรบางอย่างหรือเปล่าที่เราไม่เห็น เมื่อกี้มันคืออะไรกันแน่ รุ่นพี่เห็นอะไรมาหรือเปล่าครับ ก็เหมือนคนคุยกันบนรถไฟแล้วก็คุยว่าหลังจากนี้จะเอายังไง จะไปไหนดีอะไรเนี่ยแหละ มันไม่น่าเป็นเรื่องน่าสนุกเท่าไหร่เลยอะ งั้นเหรอครับ อดทนอีกนิดนะครับ ขอโทษนะครับรุ่นพี่ ถ้าไม่รู้จะไปไหนดีลองไปที่สุดขอบของชานชาลาดูดีไหมครับ เอ๊ะ หมายถึงตรงนี้เนี่ยนะ ก็เงาเราเลยไม่ใช่หรอไงวะเนี่ย ลองดูอีกทีสิถ้าเกิดมาอีกทีจะเป็นยังไงอะ คนที่กำลังสั่นกลัวจะเก็บสะสมตั๋วไม่ได้นะเดี๋ยวจะโดนหาเจอตัวเอาเหรอ แอดยังไม่ค่อยเข้าใจเลยอะแต่ตอนนี้แอดเก็บของมาได้2ชิ้น ก็คือสถานที่ที่ถูกทอดทิ้งถังขยะเราเก็บได้ละใบหนึ่งใช่ปะแล้วอีกใบหนึ่งก็คือเมื่อกี้ไม้กางเขนเรียงรายหรอหรือว่าความปรารถนาดิจิทัลหรือลานประหารแห่งเปลวเพลิง มันคืออะไรกันแน่นะทุกคน เอ๋ แต่รู้สึกว่าน่าจะเป็นจุดใบ้ที่เป็นการบอกว่าตั๋วแต่ละใบอยู่ตรงไหนบ้างแน่ๆเอาล่ะ เรามาลองค่อยๆหากันดีกว่าเผื่อจะเจอตั๋ว ครบทุกอันทุกคน ได้ปะ เท่าที่ดูแผนที่นี้แล้วเหมือนจะมีแค่ที่นี่สินะครับแถมยังมีรถไฟแค่สายเดียวหรือว่าหมายถึงสถานีนี้กันครับ เมื่อมองดีๆแล้วก็มีตัวหนังสือสีแดงเขียนอยู่ ต้นไม้กางเขนอันที่4มีร่างคนตายฝังอยู่ ประกาศตามหาคุณเทนจูกิอะไรอะคุณเทนจิกุ ROE เพศหญิงอายุ 20x ปีเฮ้ นี่มันหมายความว่ายังไงกัน เฮ้ คนรู้จักของรุ่นพี่เหรอครับ คนรู้จักสมัยก่อนน่ะเธอหายสาบสูญจริงๆเหรอเนี่ย ช่างมันก่อนก็ได้มั้งครับเรื่องแบบนั้นน่ะเรารีบไปกันต่อเถอะครับ หรือว่ามันกำลังกันไม่ให้เรากำลังฟื้นฟูความทรงจำอะไรบางอย่างหรือเปล่าทุกคนห้ามลืมโน้ตบุ๊ก4ตัวอากินาชิฮารุ เรา ถ้าตัวเลข4ตัวก็นึกออกแค่เลขนั้นนะ ในสมุดบันทึกก็น่าจะมีเขียนไว้อยู่นะ เฮ้ แผนที่เดินทางรถไฟเมื่อมองดีๆมีตัวหนังสือสีแดงเขียนอยู่ไม้กางเขน มีร่างคนตายก็เราก็คงหยิบไปแล้วแหละใช่ปะ ถ้าโน้ตบุ๊กหมายถึงเลข4ตัวเหรอหมายถึงเลขก่อนหน้านี้หรือเปล่า2591ปะ อันนี้คือทางที่เราเข้ามาอีกทีหนึ่งเว้ย ตรงนี้ไปได้ปะ งั้นเราคงต้องเปิดจากอีกฝั่งอันนี้รู้แล้วแหละ ประตูฉุกเฉินกรณีนี้กดได้ปะ กดไม่ได้ โอเคไม่มีอะไรทุกคนมีแต่ข้อความเดิมๆอยู่นะตอนนี้นะ แล้วข้างหน้านี้ล่ะ เย้ย มีตัวละครมาเพิ่มด้วยอะ What the hell คนที่กำลังสั่นกลัวผลแห่งบาปกำเนิดคืออะไรหรอ หา บาปแห่งกำเนิดลูกในตาเลมอนแอปเปิลสายรก ยังอยากอยู่ด้วยเรากลัวที่จะอยู่ตัวคนเดียว เฮ้ แสดงว่าเราตอบผิดเหรออ่ะลูกในตาดิ นั่นเป็นความจริง เลมอน คนที่กำลังสั่นกลัวเวลาโศกเศร้าในวันหนึ่งแอปเปิลเหรอเอาจริงๆ เชิญรับไป แอปเปิลเนี่ยนะเราได้ของไปทำกับข้าวใช่ปะ อ่ะลองดูดิ โทรออกอีกรอบนึง อยากรู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะทุกคนลองมากดอุปกรณ์ที่เราเคยกดไปแล้วอะ อยากกลับไปอย่างนั้นเหรอ คงกลับไปไม่ได้แล้วล่ะ ต้องอยู่ที่นี่ตลอดไปต้องหนีจากที่นี่ตลอดไปตลอดไปตลอดกาลชั่วนิรันดร์ What แบบนี้ก็ดีแล้ว อะไรอะ อย่างที่แอดคิดหรือเปล่าทุกคนตัวเราย้อนไปย้อนมาปะ โอเค แต่ถ้าเกิดว่ารหัสโน้ตบุ๊กเป็นรหัสอันเดียวกันกับที่เปิดประตูนี้ออกไปล่ะ เราต้องไปลอง ยุ่งกับโน้ตบุ๊กตรงนั้นด้วยนะ ลองสำรวจโน้ตบุ๊กก่อนได้ปะ ฮึบ ได้เปิดโน้ตบุ๊กได้แล้วนี่ไง รหัสโฟลเดอร์ถังขยะ ขอดูโฟลเดอร์ถังขยะได้ปะอันนั้นมันเขียนว่าถังขยะแต่เป็นโฟลเดอร์สินะ เอ๊ะ จะดูอันนั้นเหรอครับ นั่นสิ ขอดูได้ไหมอะ มีรูปถ่ายคนแบบเบลอๆอยู่เป็นจำนวนมากด้วย เหมือนจะมีถึง 20,000 รูปเลยทีเดียว โอ้โห เยอะจัดว้าย เดี๋ยวนะ ไอ้นี่มันต้องเป็นของคนไม่ดีแน่เลยครับ เอ๊ะ ทำไมต้องลนลานขนาดนั้นด้วยล่ะ ถ้าดูมากๆ มันจะทำลายสมองนะครับ หา หมายความว่ายังไงน่ะ ก็มันดูไม่มีความเกี่ยวข้องกันเลย เพราะงั้นไม่ต้องดูก็ได้นี่ครับ เอ๊ะ แปลกๆนะ แก ยิ่งแกบอกงี้ ฉันยิ่งอยากดู รหัส แอดลองดูนะว่า แอดคิดถูกไหม 2591 เหมือนกันปะ ถ้าไม่ใช่ก็ต้องย้อนไปอีกทีหนึ่ง ใช่ไหม เอ๊ะ อ้าวไม่ได้หรอ หรือว่า 1625หรอ เอ๊ะ ไงไม่ได้อะทุกคน อะไรวะเนี่ย รหัสอะไรอะ อันนั้นดูที่เคาน์เตอร์ดิ ตอนนี้เรามีของที่จะพอทำได้แล้วอะ ผมเองก็ถ้าดื่มไม่เยอะมากๆ ก็ไม่เมานะครับ เหมือนรุ่นพี่เลยนะ อ้าวคุยประโยคใหม่กันเราอ่านไม่ทัน ดูแลสุขภาพด้วยนะนายนะ โอ้ ขอบคุณที่เป็นห่วงนะครับ รุ่นพี่ แล้วตรงนี้ล่ะ เยี่ยม เท่านี้ก็ของครบแล้วนะครับ เรามารีบทำกันเถอะครับ ในที่สุดเราก็ทำของกินได้แล้วสินะ Late Cooking เอ๋ เฮ้ อยู่ดีๆกระโดดเข้ามา ขั้นแรกก็หั่นแอปเปิลแล้วก็เอาแอปเปิลกับไวน์แดงลงใส่หม้อ อ่าฮะ บะจ้าง ทุกคนเราเป็นเกมทำอาหารไปแล้วหนึ่ง สีแดงก่ำน่ากลัวจัง จะเป็นอะไรหรือเปล่านะ โห กลิ่นหอมมากเลยนะครับเนี่ย อ่ะนะ เราเป็นแม่บ้านแม่เรือนสินะ เฮ้ย ทำไมมันเหมือนเลือดเลยวะน่ะ อะ ทัศนามิ ช่วยเปิดเตาอบวอร์มไฟไว้ที่ 200 องศาให้ทีสิ เอ๊ะ วอร์มเตา เอ๊ะ อะ คือว่าหมุนปุ่มตรงนั้นให้ทีน่ะ อะ รับทราบครับรุ่นพี่ อ่ะนะ หมอนี่น่าจะไม่ค่อยได้ทำอาหารหรือเปล่านะ นึกว่าทัศนามิจะทำได้ทุกอย่างซะอีก ว่าไงดี ดูเป็นอีกมุมที่ไม่คาดคิดดีนะ คลึงแป้งพายให้เป็นวงกลมแล้วก็ไหนๆ แล้วก็มาลองทำให้มันดูดีขึ้นดีกว่านะ คลึงแป้งพายให้เป็นเส้นยาวๆ แล้วตัดแบ่งเป็น3เส้นแล้วก็นำมาถักเป็นเปียด้วยนะ จากนั้นนะจ๊ะก็เอาไปวนตรงขอบพาย โอ้โห อธิบายละเอียดมากแม่ นำแป้งพายที่เหลือมาสานกันเป็นสายตะกร้า ลายตะกร้า <laughs> ก็จะออกมาสวยเหมือนพายที่เห็นตามหนังสือแล้ว เอาล่ะ ทีนี้ก็เหลือแค่เอาไปอบแล้ว นำพายใส่เข้าไปในเตาอบแล้วก็รอสักพัก ลิ้นพัน เอ้ย เก่งจัดเลยอะ ว้าว สุดยอดเลยครับ มันออกมาน่ารักมากเลย สมแล้วที่เป็นฝีมือรุ่นพี่ น่าอร่อยจังเลยนะ เป็นเมนูที่ใช้วัตถุดิบน้อยกว่าที่คิดไว้ด้วยน่ะ เฮ้ย แค่เนี้ยนะ เราก็กินกันเลยเหรอ แล้วก็มีอะไรต่อ ฮะ รสชาติของไวน์มันเข้ากันได้ดีกับรสของแอปเปิลเลยครับ งำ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 มันไม่หวานเลี่ยน แล้วก็ให้รสชาติความเป็นผู้ใหญ่ด้วย อร่อยจัง มันน่าเสียดายนะครับ ที่ตามร้านไม่มีอันนี้ขายอ่ะ ถ้าอยากกินอีกก็คงต้องขอให้ร้องให้รุ่นพี่ทำให้เท่านั้น จะกี่อันก็ทำให้ได้หมดแหละ นี่ อุ๊ยหวานแหววเวอร์ ยิ่งกว่าขนมที่กินละ <laughs> เดี๋ยวไปฝากท้องอีกนะครับ <laughs> อานา อุ๊ย คู่นี้นี่เขาหวานตามขนมเลยนะเนี่ย <laughs> หวานขึ้นทุกตาแต่ก็หลอนขึ้นทุกตาเหมือนกันนะจ๊ะ และอีกสักพักก็ช่วงเวลาแสนสุขก็ได้ผ่านไป ถ้าเวลาแบบนี้ดำเนินต่อไปได้ตลอดก็คงดีแท้ๆ ทำไมมีเสียงแปลกๆแทรกตลอดเวลาวะเนี่ย แล้วตกลงโน้ตบุ๊กของเรามันเปิดด้วยรหัสอะไรกันแน่นะ แอดจะต้องเดารหัสไปเรื่อยๆหรือเปล่าทุกคน บะจ้างมากแม่ เราลองมาฝั่งนี้กันอีกสักรอบได้ปะ แอดรู้สึกสงสัยอะ กระจกแตกแล้วเหมือนโดนทุบ ไม่มีเธออีกต่อไปแล้ว เฮ้ นี่ทัศนามิเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอ เปล่าครับ ไม่มีอะไร แหม ห้องน้ำชายเปิดประตูไม่ได้ เหมือนเดิม แล้วตรงนี้เข้าได้ยัง เฮ้ย นี่ไงเข้าได้แล้ว แอดว่าแล้วมันต้องมีตั๋วให้เราเก็บอีกใบใช่ไหม จำได้ว่าต้องมีไอเพลิงๆอ่ะ มันก็ต้องเป็นที่นี่ไว้ อะไรอีกวะ เกิดอะไรขึ้นอีกอะ อย่าบอกนะว่าไฟไหม้อีกรอบนึงอะ ฮ่า เหนื่อยเป็นบ้าเลย พวกเขานอนหมดท่ากันไปหมดแล้ว แต่การแบ่งร่างของผู้ใหญ่3คนเนี่ย มันก็หนักหนาสาหัสเอาเรื่องเลยนะ หมายความว่าไงอะแบ่งร่าง แต่ที่นี่ไม่มีคนทั่วไปเข้ามาได้อยู่แล้ว ถ้าเป็นที่นี่ล่ะก็ไม่ต้องห่วงว่าจะมีใครมาเจอเลย What? ทำอะไรกันล่ะจ๊ะ ทำอะไรอะ <laughs> ค่อยๆทำ ค่อยๆทำต่อไปอย่าระมัดระวังนะ ทำอะไรหรอ ถ้ามันไปได้ด้วยดีตามแผนแล้วก็ทุกคนก็จะคิดว่ามันเป็นเพราะเหตุเพลิงไหม้ จากสายไฟเก่าๆพวกนี้ เอ๊ะ มีคนวางเพลิงเหรอ ไม่เป็นไรทุกอย่างโอเค ใครมาวางเพลิงที่นี่วะเนี่ยทุกคน เหมือนมีอะไรบางอย่างให้เราต้องสังเกตกันแล้วล่ะ ไหวไหมครับรุ่นพี่ ครั้งนี้ได้เรื่องอะไรมาหรอครับ เหมือนนางจะรู้ว่าเราค่อยๆแบบซึมซับอะไรจากมิตินี้ด้วยนะเนี่ย ทัศนามิอะ มีคนถูกขังอยู่ที่นี่ แล้วก่อเพลิงขึ้นมา โดยที่ทำเหมือนว่าเป็นเหตุอุบัติเหตุน่ะ เหมือนเป็นภาพความทรงจำของคนร้าย งั้นเหรอครับ รุ่นพี่น่าจะกลัวมากเลยสินะครับ อดทนอีกนิดนะครับ ขอโทษครับรุ่นพี่ คือนางพูดคำว่าอดทนอีกนิดนึง ไปอีกหน่อยนึงน่ะหลายทีแล้ว แสดงว่าเรามีทางออกจากที่นี่หรือเปล่าหรือยังไงกันแน่ ถ้าไม่รู้จะไปไหนดี ลองไปที่สุดขอบของชานชาลาดูไหมครับ เดแสดงว่ามีที่ที่เราหายไม่ได้หายไป <laughs> มีที่ที่เราพลาดไปแน่ๆ ทุกคนเดี๋ยวเราลองกลับมาทดสอบอะไรบางอย่างในรถไฟหน่อยแอดรู้สึกสงสัยอะ ต้องไปหาที่รหัสเพิ่มเติมงั้นเหรอมองไม่เห็นจากข้างนอกเลยจนเหมือนมืดเงามืดมิดกลืนกินไปทั้งตัวเหมือนข้างนอกสว่างแท้ๆแต่ทำไมมันมืดแบบนี้ล่ะครับ นั่นสินะไม่ว่าจะเอาหน้าเข้าไปใกล้เท่าไหร่ก็มองไม่เห็นเลย อ่ะรุ่นพี่ถ้าเข้าใกล้อีกนิดน่าจะมองเห็นก็ได้นะครับ งั้นเหรอลองเข้าใกล้อีกนิดก็แล้วกัน เราลองสาดส่องหน้าต่างใกล้ๆอย่างระมัดระวัง ใกล้ประมาณนี้ได้ไหม ใกล้อีกครับใกล้อีก อ่ะนะมึงแกล้งกูปะเนี่ย <laughs> เข้าใกล้หน้าต่าง ประมาณนี้ล่ะไม่เห็นอะไรเลยแถมมันยังยืนยากด้วยนะ ใกล้อีกครับใกล้อีกนิดนะ เอ๋ เข้าไปใกล้จนน่าจะชิด ใกล้จนจมูกจะชนกระจกแล้วนะยังไม่เห็นเลยแบ เฮ้ยตกใจหมดเลยห่าผีหลอก <laughs> โอ๊ย เราตกใจจนหน้าผากโขกกับหน้าต่าง อานามันแกล้งเราฮัลโหลเงยหลอกกันได้นะใจร้าย <laughs> ขอโทษทีครับเจ็บมากไหมครับรุ่นพี่ ใช่แล้วทัศนามิเนี่ยบางครั้งเขาก็ชอบเล่นแกล้งเหมือนเด็กๆอยู่เหมือนกันนะแต่ก็พอรวมนิสัยนี้ของเขาไปด้วยมันก็ทำให้เราสนุกดีนะ ขอโทษนะครับผมเผลอไปอ่ะ <laughs> อ่ะนะแค่นี้ อันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้สำรวจได้ปะ ช่วงชีวิตวัยเยาว์ที่แตกสลายเหรอ เอ๊ะไม่เหมือนเดิมนะตรงนี้ตอนแรกๆเป็นโปสเตอร์คู่รักหวานแหววไม่ใช่ไง ถ้าเป็นน้องชายของฉันล่ะก็น่าจะชอบเรื่องนี้สุดๆไปเลยล่ะ จะว่าไปก็น่าจะใช่นะครับเขาน่าจะซึ้งจนน้ำตาท่วมจอเลยล่ะ เอ๊ะฉันเคยเล่าให้ฟังด้วยหรอว่าฉันมีน้องชายนะ เหรอ ก็ก่อนหน้านี้เคยเล่าให้ฟังอยู่นะครับถึงผมจะไม่เคยเจอตัวจริงก็ตาม <laughs> งั้นเหรอช่างมันเถอะ เอ๊ะจะว่าไปแล้วทัศนามิเนี่ยมีพี่น้องหรือเปล่า เอ๊ะ เอ๊ะเปลี่ยนหน้าจ้าไม่มีครับ ทำไมเหมือนไปถามเรื่องต้องห้ามยังไงก็ไม่รู้นะ งั้นเหรอ <laughs> เราไปกันเถอะ อะนะ เปลี่ยนหน้าเวอร์มีปฏิกิริยาจากคำว่าพี่น้องทุกคนไม่สามารถออกไปข้างนอกได้ เข้ามาตรงนี้ก็ยังเหมือนแบบจะเจอวิญญาณตัวเราหรือเปล่าเนี่ยมันเป็นเงาเราเลยทุกคนดูดิ มันแปลกๆนะ อันนี้คืออะไรคู่มือใช้รถไฟ กรณีฉุกเฉินปลดล็อกเนี่ยแอดแบบบางทีอาจจะเจอรหัสปลดล็อกไหมรหัสสำหรับการปลดล็อกหมายถึงประตูตรงนั้นหรือเปล่าครับอ้าวไม่มีอะไรนี่หว่า คือเราก็ออกไปข้างนอกได้อยู่แล้วอะไม่ต้องจำเป็นปะเฮ้ มีทั้งคันโยกทั้งปุ่มทั้งมาตรวัดความเร็วที่ไม่เข้าใจวิธีใช้เลยสักนิด บางทีเราลองกดๆสักปุ่มไปมันก็น่าจะขยับนะแล้วก็พาเรากลับบ้านได้ไม่ใช่หรือไง <laughs> ถ้ารุ่นพี่เป็นคนขับแล้วก็เราสองคนได้สู้ขิดเละเป็นลูกชิ้นแน่เลยนะครับ <laughs> แรงมากแม่ <laughs> บอกไว้ก่อนนะว่าเห็นแบบนี้นะแต่ฉันมีใบขับขี่รถจักรยานยนต์นะ รู้อยู่แล้วล่ะครับ เอ๊ะ แต่เราเคยบอกไปแล้วเหรอ รู้สึกมันเริ่มจะค่อยๆคลี่คลายว่าเหมือนอีทัตสึนามิมันเป็นตัวอะไรที่แบบอยู่ในนี้หรือเปล่าทุกคนมิติหลอนๆเนี่ยแล้วมันก็แบบ รู้เรื่องเราทุกอย่างเลยอะ นี่แหละมาเดินตรงนี้เสริมนิดนึงเดี๋ยวขอกลับไปที่โน้ตบุ๊กแล้วขอไปสุ่มรหัสจนกว่าจะเจอนะทุกคนนะเอาเรามากรอกต่อกันนะทุกคนถ้าเกิดเขาบอกว่ารหัสอยู่ในสมุดใช่ไหมก็คือสมุดเล่มนี้นะสิ และถ้าเกิดดูแบบง่ายๆโง่ๆแล้วนะไม่คิดอะไรนะจ๊ะก็คือวันเดือนปีเกิดของเราเนี่ย12 12 19ก็ต้องสุ่มจาก3เลขนี้อาจจะเป็น12 12 12 19ได้หมดเลย รหัสเราจะได้เปิดเข้าสักทีแล้วตกลงนี่มันไม่ใช่โน้ตบุ๊กของทัตสึนามิหรอทำไมถึงใช้วันเกิดของเราหรือแม้กระทั่งว่าวันเกิดนางยังรู้เลยหรือเปล่า เอ๊ะ เฮ้ยถูกด้วยแก มีกระดาษหนึ่งแผ่นออกมาจากด้านหลังของโน้ตบุ๊ก นี่ไงในที่สุดแอดก็ได้ตั๋วครบ4 ใบ รู้สึกไม่ค่อยโอเคเลยแฮะกับการเอาเลขวันเกิดคนอื่นไปตั้งเป็นรหัสเนี่ยฮะ งั้นเหรอครับ มึงอะ เฮ้ มันมาอีกแล้ว อะไรอะฮารุซัง เฮ้เฮ้ยทุกคน พอเราได้ตั๋วครบอยู่ดีๆก็มาที่ไหนไม่รู้เอ้าเดี๋ยวเดินออกข้างนอกได้ด้วยนะ แต่ไม่เดินออกก็ได้อะอันนี้คืออะไรจ๊ะทำไมกัน ไม่ว่าจะทำยังไงก็เก่งไปมากกว่านี้ไม่ได้ยิ่งพยายามมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งห่างไกลจากเขามากขึ้นทุกที การมีอยู่ของเขาตัวตนของเขาทำให้ใจปั่นป่วนและรู้สึกกังวลวิตกกังวล ไม่ใช่ว่าเราพยายามที่จะเก็บซ่อนความอ่อนแอของตัวเองอย่างสุดชีวิตเพราะงั้นเลยใช้เขาไม่มีทาง เราน่ะบริสุทธิ์ใจกับเขาจริงๆจากก้นบึ้งของหัวใจย้ำเตือนตัวเองมาตลอด คำพูดของใครกันแน่ เอ็ดว่าของมันแน่ๆเลยไอ้ทัศนามิอ่ะเอ็ดว่ามันแปลกๆนะแต่ทุกครั้งที่เห็นหน้าเขาบางสิ่งที่ไม่ดีในตัวของเรามันได้พรั่งพรูออกมา เฮ้ สุดทางแล้ว ไม่ใช่ต้องพิสูจน์สิ เราต้องทำเพื่อคนอื่นไม่งั้นเราก็จะโดนเกลียด ฮะ ถ้าเป็นการทำเพื่อคนอื่นแล้วนั้นไม่ว่าจะเรื่องอะไรทุกสิ่งย่อมดีหมด มึงหลอกตัวเองหรือเปล่าคะ สุขภาพจิตปกติไหมฮัลโหลเอ๊ะ ฉันไม่ซื้อชุดความคิดนี้นะถ้าเพื่อคนอื่นแล้วก็ยอมทำทุกอย่างเลยเหรอ ถ้ามันทำให้เขายินดีได้ก็คือดีผมน่ะคิดแบบนั้นนะครับ นั่นไงมันตอบรับด้วยเท่านี้เราก็เก็บสะสมตั๋ว4ใบแล้วสินะครับรีบเข้าไปในช่องตั๋วกันเถอะครับ โอเคไปก็ไป อ้าว ทำไมรู้สึกไม่ดียังไงก็ไม่รู้ เราอาจจะเห็นภาพแปลกๆมามากเกินไปจนเริ่มสับสนระหว่างความฝันกับความเป็นจริง รู้สึกแย่ชะมัด เราจะเห็นอะไรต่อยาย จนไม่สามารถยืนได้ สติเริ่มพล่ามัว ฮะ ทัศนามิชิองอ้าว รุ่นพี่ไหวไหมครับ รุ่นพี่ จับเอาไว้นะครับ รุ่นพี่ครับ เฮ้อะไรอะ เสียงของทัศนามิค่อยๆห่างไกลออกไป หมายความว่ายังไงทุกคน แย่แล้วสินะ เฮ้ เย้ย อะไรวันนั้นน่ะ มีความหลอนๆนะเนี่ย ค่อยๆหลอนมากขึ้นในช่วงท้ายเกมนะจ๊ะทุกคนนะ แทนแทนแทนนี่จ้ะของขวัญ เฮ้ เอ๊ะทำไมจู่ๆถึงให้กันล่ะ แอดเดาว่าน่าจะเป็นเสียงภาคนี้ไหมทุกคน <laughs> นี่นะคิดว่าเหมาะกับเธอมากเลยยังไงล่ะ ขอบใจนะ ขอเปิดดูตอนนี้เลยได้ไหม ลองเปิดได้เลยจ้า โอ้มีเสียงเปิด นี่มันผ้าเช็ดหน้าก่อนหน้านี้หรือเปล่า ผ้าเช็ดหน้าที่มีลายปากดอกไม้สีขาวเล็กๆ น่ารักจัง น่ารักใช่ไหมล่ะ คิดว่าผ้าเช็ดหน้านี้เหมาะกับฮารุคุงมากเลยล่ะ เฮ้ย ใช่แน่ๆทุกคน นี่คืออดีตของฮารุคุงนะ ไม่ใช่แค่เหมาะนะ แต่ฉันเห็นมันแล้วนึกถึงฮารุคุงเลยเลือกอันนี้มาให้แหละ เหมือนจะเป็นลายดอกฮารุจิองนะ ไม่แน่ใจว่าความหมายของดอกไม้คืออะไร แต่น่ารักเนอะ ลายน่ารักแบบนี้มันก็อายๆหน่อยที่จะหยิบมาใช้ แต่ว่า นี่เป็นของขวัญจากอาโออิ รู้สึกดีใจจนอยากจะกระโดดตัวลอยเลย อานะ ที่จริงนี่อาจจะเป็นครั้งแรกเลยที่ได้รับของขวัญจากใครสักคน ขอบใจนะ ฉันดีใจมากจริงๆน่ะ <laughs> แล้วก็อันนี้น่ะเป็นของขวัญที่ให้เนื่องในวันครบรอบ1 เดือนนะ เทนจิคุอาโออิที่หายตัวไปนี่หว่าทุกคน อ่ะเอ๊ะ ขอโทษนะ ฉันไม่ได้เตรียมอะไรไว้เลยอ่ะ <laughs> ไม่เป็นไรจ้า ฉันแค่อยากให้ฮารุคุงก็เท่านั้นเอง เอ๊ะ มันไม่ค่อยดีนะ อ่ะจริงสิ ถ้าเธอว่างหลังเลิกเรียนเราไปเที่ยวด้วยกันที่ไหนสักที่ด้วยกันไหม เอ๊ะ ได้เหรอ ขอบใจนะ แต่ถ้าเธอเหนื่อยก็ไม่เป็นไรหรอก แค่ทำวันครบรอบ100 ปีให้อลังแบบปังๆก็พอแล้วล่ะ เดี๋ยว100 ปี มันคนตายหรืออะไรปะวะน่ะ หรืออันนี้คืออะไร ครบรอบความรักใช่ปะ <laughs> จะพยายามนะ ช่วงเวลาอันแสนสุข ฉันเคยคิดว่าถ้ามันดำเนินต่อไปเรื่อยๆได้ก็ดีแท้ๆ เฮ้ จนถึงวันนั้น แล้วก็นะ ลายของงูอนาคอนด้าน่ะ เหมือนกำลังเดินคุยอะไรกันอยู่อะดูซิว่าเจอใคร อากินาชิหรือเปล่าวะ ในที่สุดก็เจอมัน ลองทักมันซิ เฮ้ย เอาแล้วไง ไงพวกอากินาชิใช่เปล่า ไม่เจอกันนานเลย นี่ยังมีชีวิตอยู่อีกเหรอเนี่ย ไอ้พวกนักเลงนี่หว่า เฮ้ใครหรอ รู้จักคนพวกนี้ด้วยเหรอฮารุคุง ก็ต้องรู้จักแล้วแซ่ก็ตอนม.ต้นพวกเราน่ะสนิทสนมกันหน้าขนาดนั้นแท้ๆฮะ ถ้าไม่มีธุระก็ออกไปเถอะค่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เธอ แฟนของอากินาชิมันเหรอ น่ารักดีนี่หว่า แต่ไอ้หมอนี่มันทั้งเฮยทั้งหน้าขยะแขยงจะตาย อย่าไปยุ่งกับมันเลยนะ อ๋ออุตส่าห์ถ่อมาพูดแค่นี้เหรอคะ ใช่ใช่ก็ต้องมาบอกให้รู้ไว้หน่อยนะไงล่ะ พวกเราน่ะใจดีใช่ไหมล่ะ ไอ้หมอนี่นะเคยโดนคุมความประพฤติเพราะไปขโมยที่ร้านสะดวกซื้อด้วยนะ ไอ้เราก็พูดเล่นๆ ใครจะไปคิดว่ามันจะทำจริงๆ ไอ้นี่มันบ้าชัดเลย <laughs> ตอนนั้นน่ะโคตรฮาเลยว่ะ นี่เธอเนี่ยแทนที่จะไปกับอาชญากรสู้ไปกับพวกเราดีกว่านะ ฮะ ไม่นะ หา เยบ้า นี่แกมาตบฉันทำไม เว้ยไอ้มึงเจอแน่ อะเกิดอะไรขึ้นน่ะ เอ้ย ฮะ ตำรวจนี่ว่า เฮ้ย ตรงนั้นทำอะไรกันน่ะ มานี่ดูด้วยสิ ลิ้นพันเว้ย <laughs> สวยละ ตำรวจลงเว้ย เฮ้ย แพนทัวร์ อานาไอ้พวกนี้ แล้วเจ้าพวกนั้นก็หายไปท่ามกลางคลื่นฝูงชน หรือว่าพวกโจรพวกนั้นมันมาทำให้ อาโออิซังตุยเย่หรือเปล่าทุกคนแบบลักพาตัวไปหรือเปล่าอ่ะ มีสิทธิ์เป็นไปได้นะ แล้วตั้งแต่นั้นมาเราก็ไม่ได้เจอเธออีกเลย จริงด้วย เราไม่กล้าสู้หน้าเธอ ไม่กล้าแม้แต่จะติดต่อหาเธอ จริงๆก็ต้องถามใจผู้หญิงว่ารับได้ไหมไปตรงๆนะไม่ใช่จากกันไปแบบนี้ แต่อย่างนี้ก็น่าจะโดนลักพาตัวทุกคน แล้ววันหนึ่งเธอก็ติดต่อมาหา พร้อมบอกว่ามีเรื่องจะคุยด้วย เราเลยไปหาเธอ เอ๋ ฮารุคุง ฉันคิดว่าเธอน่าจะเดาได้ เราน่ะ เลิกมาเจอกันดีไหม อ้าว เอ้ยแอนไม่คิดว่าอาโออิจะแบบคิดอย่างนี้นะเนี่ย อันนี้เกินคาดอยู่นะทุกคน ขอโทษนะ ขอโทษจริงๆ ฉันผิดเอง เพราะเธอมาอยู่กับฉัน เธอเลยไม่ดีไปด้วยเลย ฉันไม่เคยคิดแบบนั้นเลยนะ ขอโทษจริงๆ ที่ทำให้เธอต้องออกมาเริ่มพูดก่อน ทั้งที่ฉันน่ะควรจะเป็นฝ่ายพูดแท้ๆ ขอโทษที่ทำให้ ROE ต้องทนอะไรแบบนี้นะ ฉันไม่ได้สนใจเรื่องนั้นเลย ฟังฉันนะ ROE ไม่ผิดเลย แต่ฉันอะเพราะฉันมันเป็นคนแบบนี้ยังไงล่ะ ฮารุคุง ฮารุคุงคนที่ฉันตกหลุมรักน่ะ คือคนคนนี้ คนที่ไม่ทำร้ายใคร แต่ฉันเกลียดที่เธอทำร้ายและว่าร้ายตัวเองแล้วหนีไปแบบนี้ เกลียดที่สุดเลย เราอย่ามายุ่งเกี่ยวกันอีกเลยนะ อ้าว อ๋อ เป็นงั้นไป ถ้านั้น ROE ก็ไม่ได้แย่อะไรหรอกนะทีนี้แอดคิดนะทุกคน แล้วหลังจากนั้นเราก็โดน ROE ตัดการติดต่อ ถ้าเจอกันตอนไปเรียนก็จะทำเป็นไม่รู้จักกัน แล้วก็เรียนจบไปทั้งแบบนั้น เราก็มานั่งนึกเสียดายทีหลัง ที่ความไม่มั่นใจในตัวเองตอนนั้นไปทำร้ายคนที่ชอบเข้า ไม่ต้องเจอกันอีกแล้วก็ได้ เราแค่อยากจะขอโทษเธอ ใช่ เรานึกออกแล้ว ความหมายของดอกฮารุจิองคือ ความทรงจำแห่งความรัก อานะ โอ้โห เศร้ามากเลยแม่ แต่ยังไงตอนนี้ก็ต้องจบไว้แค่นี้นะจ๊ะ ยังไงตอนหน้ามาเจอกันอีกแน่นอนทุกคน เฮ้ย เดี๋ยวแอดเดินไปเจออะไรขึ้นมา ที่นี่คือที่สุดท้าย คราวหน้าต้องมารู้กันแล้วละว่า นี่คือจะเป็นตอนจบหรือเปล่านะทุกคน ยังไงสำหรับคลิปนี้นะจ๊ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้เยอะๆกันด้วยนะครับ มาตามกันต่อตอนหน้าเด้อ หวังว่าจะสนุกกันนะ